เฮ้ยปกติที่นี่มันจะมีคนเยอะนะพี่เนาะ
เยอะนะเยอะแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เรามาเนี่ยคนไม่มี
นี่นี่ เดี๋ยวพี่อยู่นี่นะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวผมไปลากมาเอง
จริงไหมเนี่ย
พี่ครับ รบกวนเชิญทางนี้ได้ไหมฮะ นี่ลากไปเลยลากไปเชิญทางนี้ครับพี่
เออ
แหม
เชิญครับผมเชิญฮะ
ไม่ทราบว่าพี่พอจะมีเวลาให้เราสัก สองสาม นาทีนะฮะมาร่วมภารกิจเอ่อ Close Up White Now ยิงมุกยิงฟัน
กับผู้หญิงยิงเรือไหมครับผม
ไปพบกับภารกิจแรกเลยไหมครับพี่
อ่า นะครับ
ภารกิจแรกนะครับมีชื่อว่าภารกิจยิงมุกครับ
ด่านยิงมุกกับ Close Up White Now นายท็อปกับภารกิจยิงมุกชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เพียงแค่ท็อปปล่อยมุกตลกจนสาวสวยหลุดขำ โชว์ฟันขาววิ้ง เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทเป็นของท็อปทันที แต่ถ้ามุกของนายท็อปฝืดซะจนสาวสวยเก๊กซิมหุบยิ้มไม่เห็นฟัน เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท เข้ากระเป๋าสาวสวยไปเลย
เดี๋ยวขอทราบชื่อพี่นิดนึงครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
พี่ฟ้าครับพี่ฟ้าชอบไปทะเลหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
แต่พี่รู้ไหมฮะว่า ทะเลเนี่ยช่วงเวลาไหนที่มันสวยที่สุด
ส่วนตัวแล้วชอบตอนแบบพระอาทิตย์ขึ้น
แต่พี่ฟ้ารู้ไหมว่าเวลาท็อปเนี่ยไปทะเลนะครับ ที่ไหนมันก็ไม่สวยเท่าที่ที่ท็อปไปกับพี่ฟ้าเลยครับผม ก็ไม่สวยเท่าที่ที่ท็อปไปกับพี่ฟ้าเลยครับผม <laughs> พี่เขาขำมาแบบนี้ เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะฮะของ Close Up White Now ยิงมุ้งยิงฟันกับผู้หญิงยิงเรือนะครับตกเป็นของผมเลยครับผมเดี๋ยวพี่ฟ้ายังมีอีกภารกิจหนึ่งนะฮะภารกิจที่สองครับรออยู่นะครับชื่อว่าภารกิจยิงฟันครับผม
ด่านยิงฟันกับ Close Up White Now นายมะตูมกับภารกิจยิงฟัน ด่านนี้มีเงินรางวัล ห้าร้อย บาท มะตูมกับสาวสวยจะต้องดวลยิงฟันขาววิ้งทันใจ ถ้าใครฟันขาววิ้งกว่า รับไปเลยเงินรางวัล ห้าร้อย บาท
หนึ่งสองสามวิ่ง เงินรางวัลห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับตกเป็นของมะตูมที่มะตูมฟันขาววิ้งอย่างนี้นะครับเพราะมะตูมใช้ Close Up White Now ขาววิ้งทันทีที่ใช้ครับผมรับไปเลยครับฟ้าจะได้ขาววิ้งแบบมะตูม